สวัสดีครับพบกับผม iix_FranK Gaming ใน Hellder นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า In The Other Room นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ คนหนึ่งที่อยู่ในห้อง เอ่อ ในห้องคนเดียวนะครับ จะมีเอ่อกระดาษ แล้วก็ อะไรนะ อาหารกระป๋องสำรองนะครับ เอ่อ อะไรอีกนะครับ เนาะ แล้วก็จะมีตามขีดวันไว้ว่าผ่านมากี่วันแล้วนะครับ เนาะ แล้วก็วิทยุอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ แล้วส่วนกระจกนะครับ เกมนี้นะครับอาจจะให้ทำการเดินไปสำรวจเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เนาะ เผื่อว่าแบบว่าอะไรงั้นมั้ง อืม Love Mom Love Mom ลองไป ตอนนี้มาอยู่ห้องผู้หญิงนะครับ ห้อง โอ้ย กระตุก เนี่ยอะไรเลย ดูสิ The Sammy is so so cute but and B will I know lat lat friend no get some test get some test please อืมมีแต่เพลงมิวสิกแล้วก็มีเกาหลีด้วย อักษรเกาหลี อืม รู้สึกว่าโน้ตบุ๊กเขาอาจจะไม่มีอะไรนะครับ อืม
อืม
โอ้ หืม เฮ้ย อยู่ดีๆ มันกลับมาที่ห้องเดิม แปลกจังเลย เอ่อหืม กระดาษวาดภาพ อืม โอเค แล้วข้างนอกอะไรอ่ะ อืม ไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปอีกที เดี๋ยวลองเปิดอีกที อืม เอ่อ it was it it's worth like my room but it's west my room is there friend เอ้ย is there friend like a stream เหรอโอ้ยแบบหันมาแป๊บก็ไม่มีอะไรนี่นะอืม ก็มีอะไรก็ไม่รู้ มีแต่เตียงกับกระดาษเหรอ กระดาษเอ่ออะไรสักอย่างนะครับ เป็นการเขียนตอบ ก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลองเข้าไปประตู อืม กลับมาที่เดิมไปแล้ว โอ้ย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 แหลกแหลกอะไรเอ่ย ข้างนอกมีอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โลกเหรอ โลกสอง งานลอง แล้วก็บ้าน เดี๋ยวเราไปอีกทีนะครับ ลองเปิดอีกที อืม อืม เดี๋ยวลองไปอีกทีนะครับ เดี๋ยว อ๋อ ไม่ใช่ แล้วก็กลับมาห้องเดิม สุดท้ายมันเขียนว่า stop มี stop ด้วย โอ้ยแรดภาพวาด อืม แอลูน อลูน ข้างในก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันแหลกครับ มันเป็นอยู่ที่เกมนะครับ ไม่ใช่เหตุผลนะครับ เดี๋ยวลองไปต่อ หึ การเป็นวันของสิ้นโลก ไม่น่าใช่อ่ะ กระดาษ ก็ไม่มีอะไรเดียว หืม ให้ทำอะไร เข้ามาแล้วอ่ะ เอ๊ะ หืม Hey, what happened? อืม อ๋อ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย